คุณเคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหแบบกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยอยากจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง ก็คือแบบจำกัดตัวเองอยู่ตลอดทำให้ตัวเองเนี่ยอึดอัดอยู่ตลอด คลิปวิดีโอนี้นะผมนั้นก็จะรวบรวมบทเรียนที่มันปลดปล่อยตัวผมเนี่ยโอ้โหได้โบยบินแล้วก็เป็นอิสระมากๆ แล้วผมก็จะมาแชร์ 7 บทเรียนนะผมที่มันมีผลต่อชีวิตของผมเนี่ยมากๆ แล้วมันทำให้ผมเนี่ยไม่จำกัดตัวเองอีกต่อไป แล้วมันทำให้ผมเนี่ยโอ้โหได้เรียนรู้ได้เติบโต แล้วก็กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมที่ดีกว่าเดิม นะผม7อย่างนี้คุณสามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้นะผมมาเริ่มกันที่อย่างแรก คือข้อแรกเลยก็คือคุณต้องเปรียบเทียบนะผมตัวคุณในตอนนี้ กับตัวคุณ ในเมื่อวาน นะผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเรานั้นก็เผลอเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเอาเป้าหมายของตัวเองในตอนนี้ไปเปรียบเทียบกับเป้าหมายของคนอื่น ทั้งที่โอ้โหเรานั้นก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นเลย แต่พอเรานั้นเผลอทำแบบนั้นไปเรานั้นกลับไม่รู้ตัว แต่พอเรามารู้ตัวอีกทีนะโอ้โหเรานั้นก็ไปอยู่ในเส้นทางในชีวิตของคนอื่นเป็นที่เรียบร้อย เรานั้นหลุดวงโคจรของ เป้าหมายของเราเนี่ยไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ถ้าคุณลองคิดดูนะผมถ้าคุณนั้นโอ้โหจด journal นะผมอันนี้ก็ที่ผมใช้เลยก็คือผมนั้นจะจดบันทึกว่า วันนี้ผมดีกว่าเมื่อวานยังไง ถึงแม้ว่าวันนี้มันบางทีมันอาจจะดูแบบน่าเบื่อมันอาจจะดูเซ็งๆ แต่ถ้าผมนั้นจับบางประเด็นที่ผมนั้นคิดว่าเนี่ยจุดเนี้ยผมดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ผมนั้นรู้สึกว่า เข้าใจคนได้ดีกว่าเมื่อวาน วันนี้ผมรู้สึกว่ารับฟังได้ดีกว่าเมื่อวาน หาจุดเล็กๆน้อยๆที่คุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แน่นอนว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าใกล้เป้าหมายของคุณอย่างแท้จริง มากยิ่งขึ้นมันไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น มันเป็นการแข่งกับตัวเองแล้วมันก็จะทำให้รู้ว่า เราเข้าใกล้ตัวตนของเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ เราเข้าใกล้เป้าหมายของเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็คือมัน work จริงๆแต่ผมก็คือลองเอาไปปรับใช้ดู ลองจดบันทึกเขียน journal อะไรก็ได้ครับ ที่มันทำให้คุณนั้นได้รู้ความคืบหน้าของตัวคุณเอง ส่วนข้อที่2นะผมก็คือบทเรียนอันนี้นะผมชอบมากแล้วผมได้บทเรียนนี้มาจากคุณจอห์นซีแม็กเวลล์นะผมเขาบอกว่าคนเราเนี่ยชอบรอเวลาชอบพยายามหาสถานการณ์เนี่ยให้ตัวเองพร้อมก่อน แต่ในความเป็นจริง ความพร้อมมันจะอยู่ในสิ่งที่เรานั้นลงมือทำถ้าตอนนี้คุณนั้นคิดว่าตัวเองต้องรอเวลาต้องรอให้บางสิ่งบางอย่างมันสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ก่อน คุณลองผลักตัวเองไปทำดูแล้วค่อยหาความสมบูรณ์แบบในสิ่งที่คุณนั้นทำอยู่ สมมุติว่าตอนนี้คุณแบบ กล้าๆกลัวๆอยากจะทำคอนเทนต์คุณทำมันไปก่อน ไม่ว่าคุณนั้นจะพูดแบบตะกุกตะกักยังไง คุณนั้นลองหาความสมบูรณ์แบบเหมือนตอนที่คุณนั้นพยายามหาความสมบูรณ์แบบในตอนก่อนที่คุณนั้นยังไม่ทำเมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ย คุณลองหาความสมบูรณ์แบบในสิ่งที่คุณนั้นทำแล้ว ก็คือมันจะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆ แล้วมันก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้กับคุณว่าไอ้ความสมบูรณ์แบบเนี่ยมันอยู่ในสิ่งที่เรานั้นต้องทำมันก่อนนะเว้ย คือมันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่แบบเฮ้ย มันคือมันไม่ได้อยู่ในความคิดมันไม่ได้อยู่ในจินตนาการมันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรากลัวนะเว้ย มันอยู่ในสิ่งที่คุณทำความสมบูรณ์แบบมันจะเกิดขึ้นมันจะทำให้คุณได้เรียนรู้มากขึ้นก็ต่อเมื่อคุณทำมันเท่านั้น อันนี้ก็คือมัน work จริงๆก็คือลองเอาไปปรับใช้กันดู ส่วนข้อที่3นะผมก็คือ เวลาเราอารมณ์เสียเนี่ยหรือแบบเวลาเราอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วยิ่งเราเจอกับความผิดหวังยิ่งเราเจอกับความล้มเหลวเนี่ยโอ้โหแน่นอนว่ามันตั้งหลักยากมากและที่สำคัญนะผม มันยากนะครับที่แบบจะหยิบจับอะไรจากความล้มเหลวเอามาเรียนรู้เนี่ยคือมันยาก แต่บางทีเนี่ย คุณต้องลองหาช่องว่างของความล้มเหลวดูว่าแบบ ถ้าความล้มเหลวเนี่ยมันเปรียบเสมือนคนคนหนึ่งคนคนนี้ มันพยายามจะบอกอะไรคุณ สมมุติว่าแบบเฮ้ย ผมนั้นโอ้โห ผิดพลาดผมนั้นล้มเหลวผมนั้นพลาดไปแล้วผมนั้นลองจินตนาการว่าไอ้ความผิดพลาดเนี่ยถ้ามันเป็นคนหนึ่งคน หรือแบบเป็นคนที่เราไว้ใจมากที่สุดเราลองนึกภาพมาเลยครับเขาจะบอกอะไรเรา เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราต้องปรับตรงนี้นะเฮ้ย เราต้องแก้ไขสิ่งนี้นะเฮ้ยเราต้องเป็นตัวเองมากขึ้นเราต้องผ่อนคลายมากขึ้นเราต้องทำไปก่อนขึ้นหรืออะไรก็ได้ครับที่คุณนั้นคิดว่า มันพยายามจะบอกคุณแน่นอนว่าถ้าคุณนั้นจินตนาการเป็นไปในบุคคล เป็นไปในลักษณะบุคคลถอดความล้มเหลวออกมาเป็นคนจริงๆโอ้โหคุณนั้นจะ เข้าใจเลยนะครับว่าความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไว้เลย แล้วบทเรียนนี้นะผมแน่นอนว่าคุณต้องหาช่องว่างของความล้มเหลวว่าแท้จริงแล้วความล้มเหลวมันพยายามจะบอกอะไรคุณ แน่นอนว่า สิ่งที่ได้กับคุณเต็มๆเลยก็คือคุณจะได้อะไรใหม่ๆจากเดิมเยอะแน่นอนต่อให้คุณทำสิ่งใหม่แล้วคุณยังล้มเหลวอีกแต่คุณก็รู้เหตุผลแล้วว่าคุณล้มเหลวเพราะอะไรและความล้มเหลวเนี่ยมันพยายามจะบอกอะไรคุณส่วนข้อที่4นะผมก็คือ พยายามอย่าตกหลุมความรู้สึก ก็คือคนเราเนี่ยโอ้โหชอบแบบเสพติดความรู้สึกนู้นความรู้สึกนี้อยากให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีๆอยากให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแบบเติมเต็มอยากให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกแบบรู้สึกเป็นที่ยอมรับจากผู้คนแน่นอนว่าถ้าเรานั้นยึดติดกับไอ้ความรู้สึกพวกนี้โอ้โหเรานั้นจะไม่ไปไหนเลยมันเหมือนแบบเส้นทางเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือมันเป็นทางตรง แต่ไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนแบบข้างทางครับผมมันเหมือนแบบเป็นตอกเป็นซอยข้างทางที่แบบเราแวะเวียนไปเรื่อยก็คือมันทำให้เราเนี่ยเสียเวลาชีวิตเยอะมากๆถ้าคุณนั้นอยากให้ชีวิตของคุณเนี่ย พัฒนาไปได้ไวจริงๆอันนี้ผมขอย้ำนะผมไปได้ไวแล้วมันก็จะไวจริงๆเพราะว่าถ้าคุณนั้นสังเกตเป้าหมายของคุณแล้วว่า มันอยู่ในเส้นทางนี้แล้วคุณนั้นไม่ไปแวะเวียนตามความรู้สึกไหนเลยแน่นอนว่า ไอ้ความสุขระยะสั้นพวกนี้ไอ้ความรู้สึกระยะสั้นพวกนี้ มันทำอะไรคุณไม่ได้เลย แล้วมันก็จะไม่มีทางที่จะทำให้คุณเสียเวลาเลยถ้าคุณนั้นโฟกัสแต่เป้าหมาย เพราะเป้าหมายที่แท้จริงมันมักจะไม่แบบเบี่ยงเบนคุณไปทางนู่นทางนี้ มันมักจะทำให้คุณเนี่ยพยายาม ต่อเนื่อง แล้วก็เชื่อมั่น และถ้าคุณเชื่อมั่นกับเป้าหมายของคุณมากพอแน่นอนว่าโอ้โห คุณจะสัมผัสได้เลยว่า1ปีเนี่ยคุณสามารถไปได้ไกลขนาดไหน ส่วนข้อที่5นะผมก็คือพยายามอย่าจำกัดตัวเองจากตัวตนในอดีต ก็คือ มันเป็นอะไรที่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ถ้าคุณนั้นลองคิดตามความเป็นจริง ตัดอารมณ์ออกไป ตัดความกลัวออกไป ตัดสิ่งที่คุณนั้นเชื่อแบบเดิมๆออกไปเนี่ย คุณคิดว่าตัวตนของคุณในอดีตเนี่ย มันเหมือนกับตัวคุณตอนนี้ 100% เป๊ะๆเลยหรือเปล่า แน่นอนว่ามันไม่มีทางเหมือนกันเลย คือในอดีตไม่ว่าตอนนั้นคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณเจอปัญหาอะไรตอนนั้น แน่นอนว่าคุณนั้นก็เจอปัญหาตอนนั้น ในตอนที่คุณนั้นมีประสบการณ์เพียงแค่เท่านั้น คือประสบการณ์ในตอนนั้นของคุณเนี่ย คุณอาจจะ ยังไม่รู้อะไรมากมาย คุณนั้นยังอาจจะไม่เคยพลาด คุณนั้นยังอาจจะไม่เคยตระหนักกับเรื่องอะไร แต่ตอนนี้คุณผ่านอะไรมามากแล้วนะเว้ย คุณแบบเจอประสบการณ์อะไรมากมาย คุณนั้นผิดหวัง คุณนั้นอกหัก คุณนั้นเจ็บปวดทรมานขนาดไหน คุณนั้นมีร่างกายที่เติบโตขนาดไหน แล้วเวลาที่คุณนั้นเจอปัญหาแบบเดิมแบบเดียวกับในอดีตเนี่ย แน่นอนว่าถ้าคุณนั้น ลองแยกตัวของคุณเนี่ยเป็นบุคคลที่3ก็คือตัวคุณในตอนนี้กับตัวตนของคุณในอดีต และตัวตนของคุณอีกคนหนึ่งที่แบบมองตามลักษณะตามความเป็นจริง คุณคิดว่าไอ้ตัวคุณที่เป็นบุคคลที่3เนี่ย จะบอกคุณทั้งคู่ว่ายังไง คือมันไม่มีทางเหมือนกันเลย ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอปมในใจ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอ ปมเหมือนตอนในอดีตมากแค่ไหน มันก็แค่เป็นเรื่องราวที่มันเป็นตัวตนในอดีต มันไม่ใช่เป็นตัวตนของคุณตอนนี้เลย สิ่งที่คุณทำได้และคุณก็ทำได้แน่ๆเลยก็คือ เข้าใจตัวคุณเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับ เมื่อคุณนั้นเข้าใจปมในอดีตของคุณ คุณก็จะเข้าใจแล้วว่า ตัวคุณเนี่ย ควรที่จะเรียนรู้ กับสิ่งไหน และตัวคุณเนี่ยควรที่จะ ก้าวไปข้างหน้าในลักษณะไหน แน่นอนว่าถ้าคุณเข้าใจกลไกพวกนี้ และถ้าคุณนั้นสามารถ มอง สถานการณ์ ตอนนี้ในแบบบุคคลที่3ได้ ผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณนั้นโอ้โห แทบจะไม่เป๋ไปเป๋มาคุณนั้นแทบจะไม่ต่อว่าตัวเองเลยนะเว้ย คุณนั้นแทบจะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง คุณนั้นจะเติบโตขึ้น แน่นอน ส่วนข้อที่ 6 อันนี้ก็คือผมเอามาจากคุณจอห์นซีแม็กเวลล์อีกแล้ว ก็คือคุณลองปล่อยให้ตัวเองเนี่ยล้มเหลวไปเลย ก็คือคุณลองแบบนึกถึงความล้มเหลวที่คุณนั้นล้มเหลวต่อเนื่องได้มากที่สุด สมมติคุณอาจจะล้มเหลวต่อเนื่อง มากสุดที่3ครั้ง คุณลองอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยล้มเหลวได้4ครั้ง แน่นอนว่ามันโคตรผ่อนคลาย และวิธีนี้นะผมใช้มาตลอด เวลาทำคอนเทนต์ เวลาทำอะไรต่ออะไร ก็คือมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า ล้มเหลวแม่งไปเลย4ครั้ง ยังไงครั้งที่5เนี่ย มันก็โอกาสล้มเหลวเนี่ยมันก็น้อย แต่ใช่ว่ามันจะไม่ล้มเหลวเลย แน่นอนว่าเมื่อผมนั้นปล่อยให้ความล้มเหลวเนี่ยมันพุ่งเข้ามาหาผม คุณเชื่อไหมครับว่าโอ้โห มันทำให้ผมเนี่ยกล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยแบบที่ผมนั้นไม่เคยรู้ตัวเลย และผมนั้นก็อยากให้พวกคุณทุกคนเนี่ยลองทำสิ่งนี้ดู คือเขียนไปเลยนะ รอบที่แล้วล้มเหลว2ครั้งรอบนี้ล้มเหลวแม่งไปเลย3ครั้งทำแม่งไปเลยมันจะออกมายังไงช่างแม่ง ทำแม่งไปก่อนก็คือเนี่ย มันผ่อนคลายจริงๆและมันก็จะกลายเป็นนิสัยใหม่สำหรับคุณว่า เราปล่อยให้ตัวเองเนี่ยล้มเหลวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราทำแม่งไปเถอะต่อให้มันล้มเหลวยังไงมันก็ล้มเหลวไม่ถึงความล้มเหลวที่เราตั้งไว้ อันนี้ก็คือผมอยากนำเสนอจริงๆก็คือคุณลองเอาไปปรับใช้ดู โคตร work ผมบอกเลยส่วนข้อที่7นะผมคุณต้องออกมาจากตัวตน ที่คนอื่นเนี่ยเขาพยายามให้คุณเป็นคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นกับดักในชีวิตผมเนี่ยบ่อยมากๆคือตัวผมเนี่ยโอ้โห ชอบทำตัวเองเนี่ยเป็นหลายบุคลิกมากๆไม่ว่าไปที่ทำงานก็จะเป็นบุคลิกแบบนี้ กลับมาที่บ้านก็จะเป็นบุคลิกแบบนี้ โอ้โหแน่นอนว่าผมนั้นก็สับสนอยู่เหมือนกันว่าตัวตนที่แท้จริงของผมเนี่ยมันเป็นแบบไหน แน่นอนนะครับว่าคุณนั้นต้องลองปล่อยตัวตนที่คุณนั้นอยากจะเป็น ออกไปในสภาพแวดล้อม บ่อยๆสมมติว่าเวลาคุณไปทำงานคุณอาจจะเกรงๆคุณอาจจะเป็นตัวตนที่แบบ คนเนี้ยเขาอยากให้คุณเป็นแบบนี้ คุณกลับไปที่บ้านเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขาอยากให้คุณเป็นตัวตนแบบนี้ คุณลองปล่อยออกมาทีละนิดว่าแบบตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยมันจะบ้าๆบอๆมันจะแบบแปลกตาจากพวกเขาขนาดไหนคุณลอง อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวเองทีละนิดทีละนิด แล้วก็บอกตัวเองแค่ว่าเฮ้ย เรามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เรานั้นอยากจะทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วแน่นอนว่า สำหรับผม นั้นรู้สึกผ่อนคลายมากๆและผมนั้นก็รู้สึกว่าแบบ สภาพแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้โหดร้ายอะไรกับเราขนาดนั้น ก็คือคุณต้องลอง ปล่อยตัวเองออกมาทีละนิดทีละนิดในสภาพสังคมต่างๆแล้วคุณก็จะรู้เลยว่า ตัวคุณเนี่ยก็ไม่ได้แย่ และชีวิตในแต่ละวันของคุณเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่เช่นเดียวกัน โอเคนะผมส่วนอันนี้ก็คือเป็น7บทเรียนที่มันทำให้ผมเนี่ยโอ้โหโคตรเป็นอิสระมากๆที่มันทำให้ผมเนี่ย โอ้โหฟรีดอมโคตร โคตรแบบโคตรเป็นตัวของตัวเองก็ว่าได้7บทเรียนนี้มีส่วนมากๆนะผมที่ทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นผมอย่างทุกวันนี้ และผมก็หวังว่า7บทเรียนนี้มันก็จะทำให้พวกคุณเนี่ยกลายเป็นตัวพวกคุณที่พวกคุณอยากจะเป็นเหมือนกัน โอเคนะผมส่วนวันนี้นะผมต้องขอตัวก่อนสำหรับใครนะผมที่ไม่อยากพลาดเนื้อหาที่ผมนั้นจะเอามาแชร์บอกต่อกันอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ได้ส่วนวันนี้นะผมต้องขอตัวก่อนขอบคุณที่ติดตามนะผมขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปพร้อมๆกัน ขอบคุณจริงๆครับ